คำว่าเฮือนเฮานี่มันมาอย่างไงอ่ะ
ที่มาก็คือว่าคือเก๋อยากนำเสนอลูกค้าให้รู้สึกว่าทานกับข้าวเหมือนทานที่บ้าน ซึ่งคำว่าเฮือนเนี่ยเป็นภาษาเหนือนะคะ แล้วก็เฮาเนี่ยส่วนมากทุกภาคจะใช้
อืม
ก็รวมเป็นว่าเฮือนเฮา
เฮือนเฮา
ใช่ค่ะ
อย่างนี้มันแปลว่ามันเป็นอาหารเหนือไหมอ่ะ
มันจะมีหลายภาคสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปค่ะ ตั้งแต่ต้นปีจนมาถึงปัจจุบัน
อืม
เอาก็คือแล้วแต่
ค่ะ
season เลยว่าช่วงนี้จะทำอะไร
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเหรอเพราะฉะนั้นเราก็แบบเข้าไปดูว่ามีเมนูพิเศษอะไรเงี้ยบ้างแต่ก็มีเมนูประจำอยู่ถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออแต่ที่พี่อ้วนบอกเมื่อสักครู่นี้คือมันเป็นอาหาร พื้นถิ่นในความทรงจำ
ใช
ค่ะ
นี่คือคอนเซปต์ของเฮือนเฮาเลย
่
ใช่ค่ะ
มันเริ่มต้นยังไงฮะ
คือตอนเด็กๆอะค่ะเก๋ขอเล่าความทรงจำของเก๋ละกันนะคะก็คือเก๋ทานข้าวแมวสีชมพูตั้งแต่ตอนเด็ก
อันนี้เหรอคะ
ตอนนี้ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเหรอมันคืออะไรอะพี่อ่ะไม่รู้จักเลยอะ
คือคุณพ่อเนี่ยค่ะเขาจะทำเมนูนี้ให้เก๋ไปทานที่โรงเรียน
แต่เขาเรียกว่าข้าวแมวเหรอ
ใช่ค่ะ ก็คือข้าวคลุกปลาทูนั่นแหละค่ะ
ใช่ใช่
ใช
อ๋อ
่
อ่ะแล้วทำไมข้าวมันเป็นสีชมพูอ่ะพี่เก๋
คือเก๋ไม่ค่อยทานข้าวตอนไปโรงเรียนตอนเด็กๆนะคะ แล้วก็พอคุณพ่อเขาก็แบบเขาคิดแก๊กว่าจะทำยังไงให้ลูกทานข้าว ทีนี้เขาก็เลยเอาซอสเย็นตาโฟเนี่ยค่ะขยำไปในข้าวเลย
ทำให้มันสนุกนั่นเองอะใช่ไหมจริงๆคือหลอกเด็กกันแหละ
ค่ะใช่ให้มีสีสันหลอกเด็กใช่แล้วมันก็หลอกง่ายด้วย
วันนี้จะมาแนะนำเมนูที่ร้านครับก็อย่างตัวแรกที่เราออกมาเลยคือข้าวแมวสีชมพูตัวนี้เนาะก็จะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ผสมกับข้าวดัชนีน้ำตาลต่ำหรือเรียกว่ากข43เนี่ยคลุกกับซอส
ที่ลา อ่า อืม
แล้วก็จะมีเครื่องอยู่ข้างๆนี้
สมุนไพรค่ะ
เครื่องสมุนไพรต่างๆเวลาเรายำกับข้าวแมวเนี่ยเราก็ยำไปหมดเลยกับปลาทูใช่ไหมที่เป็น
อ่า
product แรกที่ได้รับไอเดียจากคุณเก๋เราก็เลยผุดตัวนี้มาก่อนซึ่งกลายเป็น signature ของร้านไป
อ่านี่อยู่ใน
ค่ะ
ใช่
เข่งนะคะ
ตอนนี้คือเราช่วยชาวบ้านเขาสานจังหวัดสระแก้ว
ใช่ครับรับมาจากจังหวัดสระแก้วเลย
เนี่ยนะคะก็คือเขาจะสานมือแล้วก็เอามาให้เราแบบว่าทำเป็นแพคเกจจิ้งที่น่ารักขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
นอกเหนือจากนั้นมาดูซิมีเมนูอะไรบ้าง
มาดูที่ตัวแรกคือตัวนี้นะครับเมี่ยง
ไม่ต้องยก
แซลมอนเมี่ยงแซลมอนครับก็จะเป็นแซลมอนทอดกรอบ
ค่ะ
ครับ
กับเครื่องเมี่ยงเวลาเราจะขยำก็ขยำกินเลยกับซอส
แต่ว่ามันไม่ต้องห่อเป็นเมี่ยงถูกป่ะก็คือเป็น
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องครับใช
เครื่องเมี่ยงขยำมา
ใช่ค่ะ
่ใช่
กระติบกระติบมีความตั้งใจในการกินอย่างจริงจังมาก
ค่ะ
จะบอกว่าสมุนไพรแน่นมากเครื่อง
ใช่ครับ
ล้วนๆแบบ
ซึ่ง
นี่มันก็ไม่ค่อยแบบว่าในอดีตเท่าไหร่มันมีแซลมอนสมัยก่อนไม่มี
ใช่ค่ะ
ใช่ซึ่งเราก็
ค่ะ
ก็ดัดแปลงขึ้นมา
พอไปขึ้นมาให้มัน
ดัดแปลงค่ะ
เพราะคนสมัยนี้ชอบกินแซลมอนแล้วเราก็เอ๊ะธีมเราเป็นเฮือนเฮา
ค่ะมันจะกึ่งประยุกต์นิดนึงเพราะว่า
ใช่
เราต้องการมีความแตกต่างใน food delivery อะค่ะในปัจจุบันเราก็เลยมีการ
ครับ
mix เมนูเข้ามาเพิ่มขึ้น
อ่ะ แล้วอันนี้ฮะคืออะไรฮะ
ทางนี้ทางร้านจะเรียกว่าปลาเห็ด
ปลาเห็ด
ปลาเห็ด
อ้าวพี่นึกว่ามันคือทอดมันพี่ยังตอนแรกว่าจะข้ามจะแค่จะถามว่าเป็นทอดมันอะไร
จริงๆก็คือทอดมันปลากายนั่นเอง
จริง คือคนต่างจังหวัดเหมือนบ้านพี่อ้วนเนี่ยโบราณก็จะเรียกปลาเห็ด
อ๋อเหรอ
ปลาเห็ดเขาจะเรียกปลาเห็ด คือปลาเห็ดเนี่ยเป็นการเอาเนื้อปลาหลาย ๆ อย่างอะเอามาสับรวมกันใส่พริกแกงใส่แป้งใส่ไข่แล้วก็มาทอดทีนี้อีกเมนูหนึ่งเนี่ยก็จะมีทอดมันกุ้งทอดมันปลากรายใช่ไหมหลายคนก็จะบอกว่าสองอย่างเนี่ยมันเป็นของเดียวอย่างชนิดเดียวกัน
ต้อง
มันก็เลยเป็นสองกระแสคือณตอนนี้คือยังหาข้อสรุปไม่ได้ว่าปลาเห็ดกับทอดมันปลาเนี่ยมันอันเดียวกันหรือเปล่า
แต่จริงๆแล้วเราเรียกว่าปลาเห็ดแต่มันก็คือทอดมัน
ปลากาย
น่ากินเนาะ
อันนี้ล่ะมา
อร่อยมากเลยค่ะ
เรียงต่อเลยมา
อันนี้ healthy นิดนึงจะเป็นสลัดปลาทู
สลัดปลาทู
สลัดปลาทู
สลัดปลา
ค่ะ
ครับผม
ทูก็จะเป็นสลัดปลาทู
ตัวนี้
ตัวนี้เป็นปลาส้มทรงเครื่อง
ปลาส้มทรงเครื่องนะฮะ
ซึ่งปลาเนี่ยเราก็เอามาตามฤดูกาลจากแม่น้ำโขงเลย
ทานกับข้าวตัวนี้แหละฮะ
ใช่ต่อ ตัวนี้เป็นแซลมอนแดดเดียวครับ
แซลมอนแดดเดียวแล้วมีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้
ค่ะ
ใช่
อย่าง
ใช่ค่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดให้
นี้เหรอฮะ
จะปั่นใหม่ทุกวันเลยค่ะ
ตัวนี้ขายดีมากใช่
อันนี้กระติบจ้วงอันแรกเลย
ชอบมาก
ใหม่ล่าสุด
ตัวนี้เป็น
อร่อย
เลย
เมนูใหม่
มาก
ค่ะ
ล่าสุดของที่ร้านเลยเนาะคือ
ซึ่งก็คือ
เป็น ยำขนมจีนยอดมะพร้าวอ่อนแล้วก็จะเป็นน้ำยำของทางร้านค่ะ
ครับผมอร่อยไหมกระติบ อภิปรายสิจงอภิปราย
มันแซ่บมันนัวมันหอม
ค่ะ
แล้วไอ้ตรงยอดมะพร้าวเวลากินเข้าไปอ่ะมันกรึบ
มันกรึบไหมคะ
มันก็จะมีหลาย texture
มันมี texture
มันมี
ใช่ไหม
ใช่
กลิ่นอายของความเป็นโบราณไหม
มีค่ะ
เราจะเข้าไปดูได้ที่ไหนฮะว่ามันมีเมนูอะไรยังไง
6989 ค่ะก็สามารถสั่งได้ช่องทางคือมี Grab Get แล้วก็ Line Man แล้วก็ Food Panda นะคะหรือว่าเพจของทางร้านได้เลยค่ะเฮือนเฮา Home Delivery ค่ะ
หรือว่าโทรสั่งโดยตรงก็ได้เนาะ
ค่ะจะเป็นเบอร์ก็ 063-948-2337 ค่ะ
ที่ต้มยำอมรินทร์